เมื่อพูดถึงอาหารไทย หรืออาหารประจำชาติของประเทศไทย มีประวัติและการถ่ายทอดต่อๆกันมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อาหารไทยถือว่าเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญของประเทศไทย อาหารที่ขึ้นชื่อและทุกบ้านต้องมีคือ น้ำพริก ปลาทู พร้อมเครื่องเคียงผักต่างๆ อาหารไทยดั้งเดิมแบ่งออกเป็น 4 ประเภทคือ ต้ม ยำ ตำ และแกง ส่วนการทำอาหารแบบทอด ผัด และนึ่ง เป็นการทำอาหารแบบจีน ในปีพุทธศักราช 2560 อาหารไทยบางส่วนได้ถูกจัดอันดับอยู่ใน 50 อาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ได้แก่ ต้มยำกุ้ง ผัดไทย ส้มตำ แกงมัสมั่น แกงเขียวหวาน ข้าวผัดไทย และน้ำตกหมู คนไทยบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก โดยนิยมกัน 2 ชนิดคือ ข้าวเหนียวและข้าวเจ้า คนไทยภาคอีสานและภาคเหนือนิยมกินข้าวเหนียวเป็นหลัก ส่วนคนไทยภาคกลางและภาคใต้นิยมกินข้าวเจ้าเป็นหลัก ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ผูกพันกับสายน้ำมาช้านาน อาหารประจำครัวไทยจึงประกอบไปด้วยปลาเสียเป็นส่วนใหญ่ ทั้งปลาย่าง ปลาปิ้ง จิ้มน้ำพริก กินกับผักสดที่หาได้ตามหนองน้ำชายป่า หากกินปลาไม่หมดก็สามารถนำมาแปรรูปเพื่อเก็บไว้ทานได้นานๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาแห้ง ปลาเค็ม ปลาร้า ปลาเจ่า ส่วนอาหารรสเผ็ดที่ได้จากพริกนั้น ไทยได้รับมาจากบาทหลวงชาวโปรตุเกสในสมัยพระนารายณ์ ส่วนอาหารประเภทผัดไฟแรงได้รับมาจากชาวจีนที่อพยพมาอยู่ในเมืองไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อมีการเลี้ยงสัตว์ขายเป็นอาชีพและมีโรงฆ่าสัตว์ทำให้มีการหาเนื้อสัตว์มารับประทานกันมากขึ้น มีการใช้เครื่องเทศหลากหลายชนิดเพื่อช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อที่นำมาปรุงเป็นอาหาร เครื่องเทศที่คนไทยนิยมนำมาปรุงอาหาร มักจะประกอบไปด้วยขิง กระชายที่ใช้ดับกลิ่นคาวปลา ก็ได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้กับเนื้อสัตว์ประเภทวัวควายอีกด้วย ความเป็นมาของอาหารไทยยังไม่หมดแค่นี้ ติดตามต่อได้ในคลิปถัดไปค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่ Arin Podcast นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หากชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ